อบอุ่นอิ่มเอมใจ ถือเป็นคอนเสิร์ตพลังบุญครั้งยิ่งใหญ่แห่งปีก็ว่าได้ ครูก๊อง ศุษณะ ทัศน์นิยม หรือครูก๊อง KPN แท็กทีมบอสหมีพิสิทธิ์ไกรราชสุวรรณหวานใจ ผู้บริหารแบรนด์ EV9 และผู้สนับสนุนหลักคอนเสิร์ต พร้อมด้วย 16 ศิลปินคุณภาพชั้นนำของเมืองไทย จัดเต็มคอนเสิร์ตการกุศลครูก๊อง and FRIENDS Charity Concert รายได้ทั้งหมดไม่หักค่าใช้จ่าย มอบให้กับโรงพยาบาลลพบุรี ศูนย์มะเร็งลพบุรี โดยเสิร์ฟเพลงเพราะชุดใหญ่จัดเต็มคอนเสิร์ตเพื่อผู้ป่วยโรคมะเร็งกระหึ่มไปแล้วเมื่อวันที่ 29 มกราคม 2566 ที่ผ่านมา ณ เอ็ม เธียเตอร์
ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์หลาย ๆ เรื่องมากนะครับในวันนี้ เพราะว่าหนึ่งเลยก็คือการเคลียร์คิวพี่ ๆ ศิลปิน พี่ ๆ น้อง ๆ ทุกคนนะฮะกว่าจะมีวันนี้ได้ไม่ง่ายเลยครับ แต่วันนี้ก็เกิดขึ้นแล้วต้องบอกว่าขอบคุณพี่ ๆ น้อง ๆ ศิลปินทุก ๆ คนด้วยครับ แล้วก็ได้จากการซักซ้อมนะฮะมีการ run through มีการซ้อมคิวกัน พูดได้เลยว่าไฟลุกครับ คือเจาะจงเลยว่าเป็น 16 ท่านนี้ เพราะว่าด้วยความที่เราเป็นพี่น้องที่เราสนิทกัน ในงานคอนเสิร์ตของครูก๊องทุก ๆ ครั้งเราจะเอาเฉพาะพี่ๆน้องๆกัน เพราะว่าถ้าเกิดเป็นคนอื่นคงไม่มาครับ <laughs> คือต้องเป็นพี่น้องเท่านั้นต้องบอกอย่างนี้ ในวันนี้มันมีหมดเลยฮะทุก ๆ แนวเพลงนะฮะเพลงไทยไทยสากล ไทยลูกทุ่งครับ มีครบเลยครับ ลูกกรุงก็มีต้องเหลือบตานิดนึงลูกกรุงมีแถวๆนี้แหละ เห็นไหมไม่ต้องสืบไม่ต้องสืบ ตอนนี้เบ็ดเสร็จตอนนี้เต็มครับ แล้วก็ยอดถ้าเกิด ทั้งหมดแล้วอยู่ที่ 350,000 แล้วครับ นะครับ ผมดีใจครับ ผมบอกเลยว่า 350,000 เอาสำหรับบางคนอาจจะไม่เยอะ แต่วันนี้นะฮะ 350,000 ถ้าสำหรับผู้ป่วยโรคมะเร็งแล้วเนี่ย ถือเป็นการต่อลมหายใจจริง ๆสำหรับคนที่ไม่มีนะ ผมต้องบอกงี้ แล้ววันนี้ทุกๆคนทุก ๆ ศิลปินที่มาเนี่ย มันเหมือนแบบ เขาก็พร้อมที่จะมาช่วยงานกันวันนี้พอได้ยินยอดเขาก็รู้สึก happy กันทุกคนครับ ทุกๆ ปีเนี่ยครูก๊องจะจัดคอนเสิร์ตทุกปีอยู่แล้ว แต่เราก็จะหาว่าจะหามูลนิธิใดก็ตามที่จะมา support ตรงนี้ใช่ไหมฮะ ก็จะมี Wheelchair Racing นะครับที่จะเป็นพาราลิมปิกเกมก็เคยจัดให้ หมู่บ้านพิการซ้ำซ้อนก็เคยจัดให้ แต่ด้วยความที่มีโควิด 2 ปี เราก็อั้นมา 2 ปี ประกอบกับว่า พอมันช่วงเวลานี้ครับเราเห็นว่าเรื่องสุขภาพของคนไทยเรานะฮะในทั่วเอเชียเนี่ยโรคที่เป็นกันเยอะอยู่อันดับ top เลย 1-5 ก็คือมะเร็งครับ ผมเลยคิดว่าปีนี้อยากจะให้กับมูลนิธิที่เป็นเกี่ยวกับมะเร็ง เลยเลือกไปที่โรงพยาบาลที่เป็นศูนย์ส่วนกลางของทางกรุงเทพและภาคเหนือตอนบน คือโรงพยาบาลรัฐนะฮะโรงพยาบาลลพบุรี ศูนย์ผู้ป่วยโรคมะเร็งโดยเฉพาะครับ ต้องเรียนอย่างนี้ครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยผู้ป่วยมีเพิ่มขึ้นทุกวัน ทั้งที่อุปกรณ์มีนะฮะ คุณหมอพร้อม พยาบาลพร้อม แต่ผู้ป่วยดันเยอะโอเวอร์มากกว่าจำนวนหมอและเครื่องมือ ดังนั้นมันก็เลย support ได้ไม่เพียงพอ พอเราเข้าไปดูเนี่ยครับ มันกลายเป็นว่าแม้แต่ผู้ป่วยที่จะเดินทางมาที่โรงพยาบาลยังไม่มีค่ารักษา เราเลยคิดว่า เอ้ย มันอาจจะไม่ได้ว่าเงินนี้ไปซื้อเครื่องช่วยหายใจนะ ไปทำคีโมไม่ใช่ฮะ แค่ช่วยค่าใช้จ่ายที่เขาจะเดินทางมาโรงพยาบาลเนี่ย แค่นี้ก็กุศลแรงแล้วครับ เลยคิดว่าในคอนเสิร์ตครั้งนี้ถึงแม้จะเป็นเงินแค่ 3-4 แสนเนี่ย ผมมองว่าได้ช่วยต่อลมหายใจจริงๆ แค่นั้นละครับ